น้าเบียร์88สวัสดีครับ สาย PE ราคาถูกเข้ามาแล้วนะครับ นะ อันนี้มันเป็นสายใหม่นะ ไม่ใช่สายแบบโลสต็อกนะครับ ราคาอยู่ที่ 79 บาทต่อม้วนครับผมนะฮะมีตั้งแต่เบอร์ 0.8 1 1.5 2 3 4 แล้วก็ 8 10 12 นะครับ 12 ก็เอาไว้สำหรับใส่พวกปืนยิงปลานะครับ ตีเหยื่อปลอมปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ย 0.8 1 2 นะครับชะโดก็ 3 4 ไปเลยครับผมนะ หน้าดินจะ PE เท่าไหร่นะ5 4 4 ก็ได้นะครับ มี 8 ก็ได้นะครับ หรือจะ 10 ก็ได้นะครับนะครับ เป็นแบบค้าสีนะครับ บอกก่อนว่าเป็นแบบค้าสีนะครับ อันนี้ให้ ไปในราคาถูกๆนะครับนะ จัดไปครับผม